หลังจากได้ทราบข่าวว่า ทองคำเนี่ยมีอาการท่อปัสสาวะอักเสบ
ใช่
ที่ผมเรียกให้เป็นทางการหน่อย
ค่ะ
นะฮะก็แปลว่าผู้คนกำลังสนใจเป็นกระแสขึ้นมาแล้วล่ะ แต่อาการดีขึ้นแล้วนะ
ดีขึ้นค่ะสัตวแพทย์นะคะที่เป็นผู้ให้การรักษาเนี่ยนะคะจากโรงพยาบาลช้างสุรินทร์เนี่ยก็ให้การรักษาแล้วก็บอกว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะเรื่องของการให้ยาอักเสบยาฆ่าเชื้อนั้นก็ยังดำเนินต่อไปหรือว่าอาการที่เขาอาจจะปวดแล้วก็เจ็บเวลาจะปัสสาวะแล้วปัสสาวะไม่ออกเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยก็เริ่มดีขึ้นนะคะมีเลือดออกมาสีจางๆบ้างแหละแต่ว่าคึกคักร่าเริงสนุกสนานเล่นซนเหมือนเดิม
เล่นแรงอ่ะ
เล่นแรง
เล่นกันแรงครับท่านผู้ชม
ที่คุณหมอห่วงก็คือเล่นกันแรงมากจะอักเสบเพิ่มนะ
ทองคำกับทองแท่งเหมือนกับปั๊มกันบ่อยไปหน่อยหรือยังไงฮะ
ใช่เล่นมวยปล้ำมันเอง
นะฮะ นี่ฮะก็ กำลังอยู่ในความสนใจอย่างที่ว่าร่าเริงดีมาก ส่วนหลินปิงนะครับท่านผู้ชมก็แจ้งสักนิดหนึ่งก็แล้วกันว่าวันที่30
จะย้ายสำมะโนครัวนะคะไปสู่บ้านของตัวเองแล้วแหละก็ต้องตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ต้องใช้พื้นที่ในการเล่นมากขึ้นหรือออกกำลังกายมากขึ้นก็จะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
ถูกต้องฮะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นความคืบหน้านะครับ เรากลับมาว่ากันอีกนะครับท่านผู้ชมครับช่วงเวลาของน้องๆ